ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปสอนลง Resource Pack ภาษาไทยกันนะครับผมคือในช่องมีคนคอมเมนต์ถามกันเข้ามาบ่อยกันมากๆเลยฮะว่าใช้ภาษาไทยตัวไหนอยู่มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปสอนลงกันฮะก่อนอื่นเลยให้เรามาที่มือถือของเรานะและให้ไปที่ Play Store ฮะ พอเราเข้ามาแล้วให้เราพิมพ์หาไปว่าไฟล์เฉยๆก็ได้อ่ะพิมพ์แค่นี้เลยฮะ ไฟล์แล้วเลื่อนลงมาหาแอปนี้นี่แอปตัวนี้ โอเคเป็นแอปฟรีนะกดติดตั้งไปฮะ โอเคนี่ครับ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วให้เราเปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของเราฮะ และให้เราเข้าไปที่หน้า GitHub ของ Minecraft ฮะซึ่งเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับผมโอเคเลื่อนลงมาผมต้องบอกไว้ก่อนว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ฟรีนะครับผมเพราะว่าภาษาไทยใน add-on ตัวนี้มันไม่ใช่ add-on สิ Texture Pack ตัวนี้ มันจะว่ายังไงดีมันเป็นภาษาไทยที่เอามาจากของเวอร์ชัน Java เลยฮะคือถ้าใครเล่นภาษาไทยของ Java อยู่แล้ว แล้วมาเล่นต่อใน Bedrock ตัวนี้จะไม่มีปัญหาเลยเลยเพราะว่ามันเป็นคำแปลเดียวกันเลยฮะ โอเคนี่ครับแล้วก็มีที่เขาแปลเพิ่มอย่างเช่นพวกหน้าตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีแปลเพิ่มมาในส่วนนั้นฮะก็คือ ก็มีแค่นั้นเลยฮะ นี่ฮะนี่เขามีบอกแหล่งข้อมูลอยู่เห็นไหมฮะเขาได้ไฟล์ภาษาไทยมาจาก Minecraft Wiki ภาษาไทยก็คือเป็น Minecraft ของเวอร์ชัน Java นั่นแหละฮะ โอเค เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย ก็จะเจอตรงนี้ฮะเป็นภาษาไทยนี่ไทย Language Bedrock 1.0.2 ถ้าใครมาโหลดหลังจากเนี้ยอาจจะมีเวอร์ชั่นใหม่กว่านี้ก็ได้นะฮะซึ่งมันก็จะโชว์ตรงนี้แหละให้เรากดเวอร์ชันล่าสุดไปเลยฮะ โอเคแล้วก็เลื่อนลงมานี่ฮะ เป็น .mc.pack นะฮะนี่ตัวนี้กดดาวน์โหลดมาเลย โอเคแล้วก็กดดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วแบบนี้ฮะให้เรากลับไปที่โปรแกรมที่เราโหลดมาก่อนหน้านี้ฮะ โอเคนี่ฮะแล้วก็กดตกลง แล้วก็อนุญาตให้เข้าถึงไฟล์นะครับผมแล้วก็กดกลับไป อนุญาต โอเคแล้วก็ไปตรงส่วนของดาวน์โหลดฮะก็จะมีไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะฮะก็ให้เราเข้าไปเลยฮะนี่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาฮะ bedrock.mcpack โอเคฮะตัวนี้กดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ลูกศรตรงนี้นี่มุมนี้ กดปุ๊บ แล้วก็เลื่อนหาเกม Minecraft ฮะโอ้โหยาวเป็นกิโลเลย <laughs> โอเคฮะแป๊บหนึ่งอยู่ไหนอะ Minecraft นี่ Minecraft ฮะกดเข้าไปแล้วก็ กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเปิดเกมมาอย่างนี้เลยฮะ โอเคครับนี่พอเราเปิดเกมแบบนี้มาแล้วก็ให้รอเดี๋ยวมันก็จะล็อกอินนะ มีขึ้นแบบนี้ก็คือลงภาษาไทยเสร็จแล้วนะมันจะมีขึ้นบนขอบจออย่างเงี้ย แล้วก็กดไปที่ setting โอเคแล้วก็ไปตรง นี่ครับ global resource โอเค แล้วก็กดนี่ My Pack แล้วก็ตรงนี้ฮะ แล้วก็กด นี่ พอเรากดแบบนี้เสร็จแล้วให้เรากลับไปที่หน้าแรกก่อนรอบหนึ่งนะฮะ โอเคนี่ฮะ กลับไปที่หน้าแรก แบบนี้แล้วก็กดกลับไปที่ setting อีกรอบหนึ่งนี่ฮะ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างฮะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ฮะ แล้วก็หาภาษาไทยนี่นี่นี่ภาษาไทยขึ้นมาแล้วฮะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปนี่ฮะ ภาษาไทยก็จะเปลี่ยนทันทีอย่างนี้เลย นี่ครับประมาณนี้ อันนี้เป็นวิธีการลงของมือถือนะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็นวิธีการลงของ PC นะครับผม ของ PC ไม่ยากฮะ ให้เราเปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์เหมือนกัน แล้วก็เข้าไปที่หน้า GitHub ของเขา แล้วก็เลือกที่ตรงนี้ฮะ นี่มันอยู่ข้างตรงนี้เลย โอเค แล้วก็โหลดอันแรกเหมือนเดิมฮะ นี่ พอเราดาวน์โหลดเสร็จมันจะขึ้นมาตรงข้างจออย่างนี้ให้เราเปิดแฟ้มไปได้เลยฮะ พอเรากดเปิดแฟ้มเสร็จปุ๊บมันก็จะเปิดเกมเข้าไปให้อัตโนมัติเลยฮะ ของ PC มันก็ง่ายกว่าพอสมควรเลย โอเค พอเราเปิดมาแบบนี้แล้วก็เหมือนกันเลย ก็ให้เราเข้าไปที่ setting ฮะ นี่นี่โอเค แล้วก็เลื่อนลงไปที่ global ฮะ นี่ตรงนี้ แล้วก็กด my pack โอ้โห อันนี้ก็ถ้าใคร add-on เยอะก็จะโหลดนานหน่อยนะ อันนี้คือผมกดไปแล้วฮะ แต่มันค้าง พักใหญ่เลย ดูดิ <laughs> โอเค มาแล้ว พอมาแล้ว ไอ้ Resource Pack ที่เราโหลดมาเมื่อกี้เนี้ยมันจะอยู่บนสุดเลย ก็ให้เรากดเปิดไปฮะ โอเค พอเรากดเปิดมาแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ฮะ เห็นไหม โอเค แล้วก็ให้เรากลับไปที่หน้าแรกเหมือนเดิมฮะ โอเค และมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทันทีเลย เพราะผมเคยเปิดใช้ไปแล้วฮะ มันก็เลยเป็นภาษาไทย แต่ถ้าใครยังไม่เปิดใช้ก็เหมือนมือถือเลย ให้เราเข้ามาตรงภาษา แล้วก็เลื่อนลงไปเลือกภาษาไทยตรงนี้ฮะ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการใช้งานนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่เขาแปลมาบ้างฮะ จริงๆเขาก็ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ มันเป็นของจาวาน่ะ มันเป็นภาษาไทยของจาวา มันก็แปลมาหมดแล้วอ่ะฮะ ทั้งแบบม็อบใหม่ นี่ฮะ ม็อบใหม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด game mode หน่อยนะ นี่ครับเปิด game mode แล้ว เห็นไหมเนี่ยเขาก็แปลมาหมดนะ ทุกอันเลยฮะ นี่ไข่วัวอะไรเงี้ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ถ้าใครเล่นจาวาที่เป็นภาษาไทยอยู่แล้ว ผมคิดว่าน่าจะชิน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่ามันเป็นคำแปลของจาวาเลยฮะอันนี้ โอเค นี่ครับเห็นไหมพวกนี้ก็ ยังแปลแล้วเลยเนี่ยไอของใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาจากแผบล่าสุดเนี่ย แก๊สใหม่แล้วก็นี่เห็นไหมมีแปลมาให้เสร็จหมดแล้วฮะ โอเคนี่ครับ นี่ แปลทุกอันนะไม่มีอันไหนที่ยังไม่แปลนะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมคือหลักๆก็มาสอนลงภาษาไทยเฉยๆอะยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย